ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าหมายเลข 17 กันนะครับผมก็เพิ่งจะเปิดได้นะครับผมฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับก็ไม่รู้สิได้มาแล้วเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Super 17 หรือว่าจะหาตัวมารีวิวสักตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาไป skill แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าหมายเลข17 ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมก็อาจจะยาวหน่อยนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันดีกว่านะครับผมข้อมูลของตัวละครเนี่ยก็การ์ดของเจ้าหมายเลข17เนี่ยที่ถือมาด้วยนะครับผมก็จะมี art card เป็นการ์ดหมัดแล้วก็ blast นะครับผมแต่ว่าการ์ดหมัดเนี่ยจะเป็นแบบปกตินะแต่ blast เนี่ยจะเป็นแบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดชาได้นะครับผมหรือติด paralyze นั่นเองนะครับผมก็คือโอกาสเนี่ยจะอยู่ที่ 50% นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ art card นะครับผม art card เนี่ยก็คือ art card ก็จะเป็นการ์ดหมัดเนี่ยจะทำความเสียหายแบบปกตินะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับผมรับความเสียหายของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 10% เป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องโจมตีศัตรูโดนด้วยนะแล้วก็การ์ด blast เนี่ยจะทำความเสียหายแบบปกตินะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีการ์ด blast เนี่ยใส่ตัวที่มีเกราะป้องกัน blast นะครับผมหรือว่าเกราะป้องกัน blast เขาเรียกว่าอะไรนะ blast armor นะครับผมก็จะโจมตีแรงขึ้น 170% เลยนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะอันนี้ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ดฟ้านะครับผมการ์ดฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบพุ่งโจมตีนะครับผมสำหรับ Super 17 ตัวนี้นะก็คือจะทำความเสียหายแบบรุนแรงใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะก็คือจะรีคี30 หน่วยนะครับผมแล้วก็ล็อกช่องการ์ดศัตรู1ช่องนะครับเป็นเวลา10 วินาทีแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับก็คือจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะถูกเพิ่มเวลาในการเปลี่ยนตัวขึ้นทันทีนะครับผมเป็นเวลา3 วินาทีนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ art card นะครับผมกะไม่ art card แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันที่การ์ดเขียวนะครับผมการ์ดเขียวเนี่ยจะเป็นแบบการ์ดเขียวดูดพลังคิ blast นั่นเองนะครับผมการ์ดเขียวเนี่ยก็คือจะดูดซับพลังคิ blast ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมก็คือจะต้าน40 วินาทีนะครับแล้วก็ลดคิศัตรูนะ50 หน่วยเลยนะครับผมแล้วก็ล็อก Rising Rush ศัตรูล็อก Main Ability ศัตรูเป็นเวลา5 วินาทีนะครับผมทั้ง Rising Rush แล้วก็ Main เลยนะ แล้วก็เราจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อดูดซับพลังสำเร็จนะครับผมก็คือจะรีเกจหลบตัวเอง 100% เลยเปิดใช้งานได้3 ครั้งนะครับและเพิ่มอัตราการชาร์จ unique gauge ขึ้น 100% เลยเป็นเวลา 5 วินาทีนะแล้วก็จะทำความเสียหายของการ์ด blast เนี่ยแรงขึ้นนะครับ 50% เป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะลบเกจหลบศัตรูลง 100% เลยแล้วก็ลดคีศัตรู 50 หน่วยแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะถูกห้ามสลับตัวเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ 2 ครั้งนะครับผมก็การ์ดเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์เลยนะแล้วก็การ์ด ultimate นะครับผมการ์ด ultimate จะเป็นแบบพุ่งโจมตีนะครับผมแล้วก็จะทำความเสียหายรุนแรงมากใส่ศัตรูนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถ ต่อไปนี้นะครับผมเมื่อกดใช้งานนะก็คือจะรีคี30 หน่วยนะครับผมแล้วก็ต้านตุยเด้งเลือดนะครับเป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมตามศัตรูที่เหลืออยู่นะถ้าเหลือ 3 คนเนี่ยการ์ด ultimate ของเราเนี่ยจะทำความเสียหายแรงขึ้น 20% 3 วิ เหลือ 2 คนเนี่ยจะเป็น 40% 3 วิแล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยเหลือคนเดียวนะครับผมจะทำความเสียหายของการ์ด ultimate เนี่ยแรงขึ้น 70%เลยเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะก็คือจะจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปแล้วก็ใช้งานได้แค่ครั้งเดียวนะแล้วก็จะสร้างความเสียหายหมู่นะครับผมใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็มีเกราะป้องกัน blast ด้วยเวลาพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูนะผมลืมบอกการ์ดฟ้าก็มีด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ Main Ability นะครับผม Main Ability เนี่ยก็คือเมื่อเรากดใช้งาน Main Ability นะครับผมเราจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือ1ใบแล้วก็จั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับแล้วก็จะรีพลังชีวิตขึ้นมา 30% รีคี50 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูทุกตัวเนี่ยติดสถานะนะครับผมรับความเสียหายของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 20% เป็นเวลา 50 วินาทีเลยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูทุกตัวเนี่ยติดสถานะนะครับผมลดความเร็วในการจั่วการ์ดลง 1 ระดับนะครับเป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมตามจำนวนศัตรูเนี่ยที่เหลืออยู่นะครับผม3 คนก็คือจะลดเกราะศัตรูลง 30% เป็นเวลา 10 วินาที ถ้า 2 คนเนี่ยก็จะลดเกราะศัตรูลง 40%เป็นเวลา 10 วินาทีเท่ากัน แล้วก็ถ้าเหลือ 1 คนเนี่ยก็จะเป็น 70% เลยนะครับผมสำหรับการลดเกราะของศัตรูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราข้ามมาดูกันที่ Unique เลยดีกว่านะครับผม Unique Ability เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ Unique แรกนะครับผม Unique แรกเนี่ยก็คือได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเริ่มเกมขึ้นนะทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับผม 100% ลดความเสียหายที่ได้รับลง 70% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น 1 ระดับนะครับผมลดค่าการใช้การ์ด Blast การ์ดฟ้าแล้วก็การ์ด Ultimate ลงนะครับผม 10 หน่วยแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยจะยกเลิกไม่ได้นะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาสู่สนามนะครับก็คือจะรีคี30 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้น 90% เปิดใช้งานได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับผมก็จะบวกกับอัน 100% ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น 190% เลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะสำหรับ Super 17 แล้วก็จะชาร์จ Unique Gauge เร็วขึ้นนะครับผม 400% สำหรับการ์ดใบถัดไปนะครับผมซ้อนทับแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับผมสำหรับความสามารถอันนี้นะ แล้วก็ Unique ถัดมานะครับผมก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมทุกๆครั้งที่เราเนี่ยใช้การ์ด Blast นะครับก็คือเราจะรีคีขึ้นมา 10 หน่วยนะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายของการ์ดฟ้าเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม 15% ยกเลิกไม่ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้ 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็จะฟื้นฟูคีได้เร็วขึ้น 20% ยกเลิกไม่ได้และเปิดใช้งานได้ 4 ครั้งนะครับผมถ้ารวมๆกันหรือว่า stack กันเนี่ยก็จะฟื้นฟูคีเนี่ยก็จะเป็น2คูณ4 4 2 8 80% เลยแล้วก็15% ของทำความเสียหายการ์ดฟ้าแรงขึ้นก็คือ15คูณ3ก็ 45% ก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะสำหรับความแรงของการ์ดฟ้า แล้วก็ถัดมานะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีการ์ด Blast โดนศัตรูนะครับก็คือจะสุ่มล็อกช่องการ์ด1ช่องของศัตรูนะครับผมและช่องนั้นเนี่ยจะใช้งานไม่ได้เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับแล้วก็ศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโดนสถานะนะครับผมฮิลพลังชีวิตได้น้อยลงไป 80% เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อ tap ครั้งที่3 tap Blast หรือว่า Quick Attack นะครับผมก็คือเราจะได้ อัตราการชาร์จ unique gauge เพิ่มขึ้นนะครับผม 50% เป็นเวลา 10 วินาที แล้วก็ล็อกการ์ดหมัด แล้วก็การ์ดฟ้าศัตรูเนี่ยเป็นเวลา 2 วินาทีด้วยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างขี้โกงนิดนึงนะครับผมคือแบบเรา tap ครั้งที่ 3สำเร็จอ่ะก็คือ tap จนครบ 3 ครั้งสำเร็จปุ๊บมันก็ล็อกการ์ดฟ้าการ์ดหมัด tap blast ก็ล็อกการ์ดฟ้าการ์ดหมัด quick attack ก็ล็อกการ์ด blast การ์ดหมัดก็ค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะสำหรับ Super 17นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ unique ที่2นะครับผม unique ที่2เนี่ยก็คือจะผลักศัตรูไปในระยะไกลนะครับผมแล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำการ cover chain การ์ดหมัดสำเร็จนะครับผมแล้วก็ combo การ์ดฟ้าแล้วก็การ์ด ultimate ต่อได้นะครับผมแล้วก็จะสุ่มทำลายการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมเพื่อจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือนะครับผมไม่ใช่สิเมื่อครบ ไม่ใช่ เมื่อเราเนี่ยจะสุ่มทำลายการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมเพื่อจั่วการ์ด ultimate ขึ้นมือนะครับผมเมื่อเราครบสำเร็จด้วยนะครับผมแล้วก็ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมสำหรับจั่วการ์ด ultimate อันนี้ แล้วก็จะชาร์จ unique gauge ทุกๆครั้งที่ตัวละครของตัวเราเนี่ยใช้การ์ดบนสนามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า unique gauge ของเราเนี่ยเต็ม 1 ครั้งนะครับผมเราจะ reset แล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับก็คือจะรีพลังชีวิตขึ้นมา 10% รีคี40 หน่วย แล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้น 25% 50 วินาทียกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะต้าน cover change แบบพิเศษเป็นเวลา 5 วินาที ยกเลิก buff ไม่ดีต่างๆออกทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำลายดราก้อนบอลศัตรู1ลูกแล้วก็ใช้งานได้ 3 ครั้งนะครับผมก็เท่ากับว่าทำลายได้ 3 ลูกนะครับ แล้วก็ unique ถัดมานะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมขณะที่เราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับ ไม่เมื่อเราใช้การ์ดนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆเราใช้การ์ดแล้วเราต้องอยู่บนสนามด้วยนะครับผมแล้วก็คือเราจะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ มากสุด3ใบนะครับผมเมื่อมีการ์ด3ใบหรือน้อยกว่านะครับผมบนมือนะ แล้วก็จะรีพลังชีวิต 3% ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเพิ่มค่าการใช้การ์ดขึ้นนะครับผม2หน่วยเป็นเวลา15วินาทีแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยสลับตัวลงมาขณะที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมก็คือจะจั่วการ์ด blast ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับรีคี30หน่วยแล้วก็ได้รับความเสียหายจากสีที่แพ้เนี่ยเบาลง5วินาทีลดคีศัตรูลง20หน่วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวของศัตรูทุกตัวขึ้น2วินาทีนะครับแล้วก็จะยกเลิก buff ศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยกดการ์ดฟ้านะครับผมตอนที่เราอยู่บนสนามนะใช้งานได้3ครั้งนะครับผมแล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูเนี่ยกดการ์ด ultimate การ์ด awake แล้วก็กด RR ใส่เรานะครับผมเมื่อตัวเราเนี่ยอยู่บนสนามนะครับก็คือจะลดเวลาเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมลง5วินาทีนะครับผมและศัตรูเนี่ยจะถูกลดพลัง การทำเขาเรียกว่าอะไรนะลดแบบความแรงของการ์ด ultimate แล้วก็การ์ด awake แล้วก็การ์ดไม่ใช่การ์ด <laughs> แล้วก็ Rising Rush นะครับผมลง 50% เลยนะครับผมแล้วก็ยกเลิก buff ศัตรูด้วยนะครับผมก็ความสามารถของเจ้า Super 17 ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะป่วนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมีประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะพูดมาอย่างยาวเหยียดนะครับผมเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้า Super 17 ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมใน PVP Rating Match นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่านะครับทุกคนลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครับเกมแรกของเราในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จับ PVP นานโอ้โหมาถึงโดน tackle อีกทีไหมโอ้ มือแข็งกระด้างไปหมดแล้วทุกคน มือแบบแข็งกร้าวอ้าวแล้วมาแบบนี้ก็โดนผมมาแบบนี้โดนผมแล้วเราจั่วการ์ด ultimate ด้วยปะ ใช่ปะจั่วการ์ด ultimate แล้วโดนกับสีเหลืองแบบนี้ ไม่เปลี่ยนด้วยเอ้ยมันเรามีอะไรเขาเรียกว่าอะไรการล็อกตัวปะ โอ้ยจุกจุกผมบอกเลยจุกโอ้โหเลือดหายทั้งทีม ผมบอกเลยจุกแบบนี้มีร้อง <laughs> ผมบอกเลยว่าร้องแน่โอ้โหแล้วจะโชว์ Blast Armor ซะหน่อยแบบว่า Anti Blast Armor นะ ไป ผมมีเยอะมาครับมาครับ step ผมยังไม่กลับคืนหวนคืนสู่988มาดิ step มันยังไม่หวนคืนก็เลยอาจจะเจอ rank น้อยๆหน่อยนะครับผมแต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามกลับมาเล่นเยอะๆนะ โอเคมาจนแคมเปญ GT จบและจนไม่รู้จะยังไงแล้วโอ้โหก็กดออกไปเลยครับผมมันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วผมมันเป็นผู้เล่นระดับเก่า มาเจอกับ UI ยืนแอคเหรอ โอเคสวยงามมากแล้วผมขอกดการ์ดไม่ทันถ้ากดการ์ดไม่ทันเราก็ run ยาวไปก่อนนะผมต้าน cover change ด้วยต้าน cover change ยาวๆครับแล้วเรามีแต่ blast ไงบนมือโอ้โหไม่น่า drop เลย ผมไม่น่า drop เลยผมนึกว่าเขาจะเอาบารักมาเนี่ยเออไม่ใช่บารักโกดักโอ้โหแล้วเรามีแต่หมัดแบบนี้โดดไหมอีกที โอ้โหไม่อีกทีแถบไว้ให้ก็ขอบคุณมากครับผม เอ้ยผมว่าแล้วเพื่อนใจเย็นก่อน โกหังไหมไม่โกหังไม่โกหังผม change เลยแค่นั้นแหละโอเค change เพื่อมาต้าน change เอ้ยต้าน cover change ไปครับ ปึ๊บหายหรือเปล่า หายผมบอกแล้วว่าหาย ช็อตนี้ยังไงก็หายอุ๊ยใจเย็นเพื่อน โอเคสวยงามมาก แล้วเรามีแต่ blast โอ้โหแรงเกินไปเป้า Super 17โอ้โห UI ยืนแอคนี่เพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือนกี่เดือนเองโอ้โหแล้วผมโดนโคบเลยแบบนี้โดนฟ้าหรือเปล่าเพื่อน มีฟ้าด้วยแบบนี้ขอเปลี่ยน แกมมาวันทูมาก่อนเลย โอเคใจเย็นไว้ก่อนฮึบ โอเคยังได้อยู่โอ้โหผมต้องมีเงียบๆบ้างผมโอ้โหกดอะไรเนี่ย ที่เงียบๆคือต้องเมมนะทุกคนโอ้แล้วดูกดอย่างแย่เลยทุกคนแบบนี้เขาลำยาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย แล้วโกดักเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมากด้วยนะครับผมสำหรับ combo potential ของเขา หรือว่าการ combo ยาวๆเนี่ย น่ารำคาญที่สุด อ้าวหมดเหรอเพื่อน หมดเหรอเพื่อน ถอยได้เปล่า อ้าวกดเป็นแบบนี้โดน ผมบอกเลยว่าโดน มาครับ Super 17เกียมเลย เกียมเลย โอ้โหแล้วเขาออกก่อนจบเลยจบ แบบนี้จบ
これでは完全体の試しにもならん。
ต่อนะครับทุกคนเกมถัดมานะ เจออ๋อ โอ้โหผมไม่ชอบการที่มาแบบว่าระยะกลางแบบนี้จริงๆเลยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยแบบนี้ผมขอยังไม่ยัด ultimate เนี่ยผมว่าแล้วต้องเปลี่ยน ผมหลบมาโดดไหมโดดไหม โดดแบบนี้โดนผมขออย่าเพิ่งเปลี่ยนโอเค ไปครับ blast เราเนี่ยน่าจะแรงโอเค blast เรานี่แรงนะแต่หมัดเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม โอเค รอใจเย็นครับผมใช้ ultimate ใส่ไปเนี่ยผมว่าไม่คุ้มแน่นอนนะโอเค เขาน่าจะโดนล็อกหมดเลยโอ้โหแล้วแบบนี้การ์ดผมหาย การ์ดผมหายทุกคนโอ้การ์ดหาย การ์ด โอ้ ไม่คิดว่าจะโดนทำแบบนี้โอ้แล้วดูจะตุยอยู่แล้วนี่ขนาดตัวเก่าตก meta ไปแล้วเนี่ยสำหรับโกจิต้า อ้าวแบบนี้ผมตุยเลยหรือเปล่า โอ้ยอย่างก่อนเพื่อนมาครับแกมมา มารับไว้ก่อนห้ามเขาสลับตัวด้วยโอ้โหแล้วเขาล้างการ์ดเราอีกแล้ว ล้างการ์ดอีกแล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่ล้างการ์ดเอ้ยผมตกใจอะไรเนี่ยผมนึกว่าการ์ดฟ้า การ์ด ultimate อ้าวโถ่ อุ้ยเกือบ ก็เกือบนะเนี่ย น่ากลัวมากครับผมยัดฝาเลยแค่นั้นผมบอกเลยว่าหายแน่นอนเพื่อนหายแน่นอนมีเซนไค buff ด้วยไงสำหรับเซลล์ตัวนี้ โอ้โห เอาดิคุณโดดผมโดดแล้วยังไงแล้วยังไง โอเค โดนต้านโคบยาวๆเพื่อน โดนต้านโคบยาวๆเพื่อนแบบนี้เมนเลยเมนและยัดเลยครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะโดนล็อกห้ามสลับตัวนะแต่ว่าเจ้าเซลล์ตัวนี้เนี่ยเราก็เอามาตุยอยู่แล้วนะทุกคนไม่ต้องกลัวเอาแล้วออกไปเลยมันจะรู้ชะตากรรม
これでは完全体の試しにもならん。
มาจัดกันต่อครับทุกคน ขอลบได้ไหมล่ะโอ้โห มีการเขียวชัวร์ ใช่ไหมใช่ไหมมีการเขียวใช่ไหมเพื่อน ไม่มีหรอไม่มีหรอเพื่อนเปลี่ยนอะไรมา drop อ้าวเกมไม่ให้ drop แบบนี้ผมมี แบบนี้นะผมมีการเขียวนะไม่เปลี่ยนหรอเพื่อน ไม่เปลี่ยนหรอเพื่อนเรียบร้อยครับผม ability ถูกใช้แล้วเราก็ถ่วงเวลาก่อนถ่วงเว ลาโอเคกดแท็บจอไม่แท็บอู้เกม ผมแล้วชอบเกมจริงๆเลยเกมเนี่ย หมัด ไปครับค่อยๆเล่นหมัดอีกทีโอเคเขาไม่น่าเปลี่ยนป่ะเปลี่ยนไหม โอเคแล้วเปลี่ยนสีเหลืองมาแบบนี้โดนผมสีแดงไง Super 17 ลูกเอามัน เอา ให้ตุยเอาให้ตุย เรียบร้อย Super 17ก็เก่งของมาแล้วเรียบร้อยหายเลยหรือเปล่าแบบเนี้ยแบบนี้หายเลยหรือเปล่าเพื่อน หายเลยหรือเปล่าปึ้งบึ๊บบึ๊บ นี่ไง นี่ไงแถบไม่ตุย นิดเดียว นิดเดียว โดนล็อกการ์ดโดนล็อกการ์ดเราไม่ต้องทำไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนไม่ต้อง
してないんだがな。
ทำเป็นเล่นแบบนั้นทุกคน ถ้าจบของหมายเลข17ของหมายเลข17ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ย มันแล้วแต่ผมได้ไงผมได้ combo ไง คือถ้าจบที่มันไม่ LF อะทุกคน ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะมันเท่เลยนะค่อนข้างที่จะแบบเฟี้ยวฟ้าวอะ ไปครับโดน หมัดเลยโอเคไม่เป็นไร เราถึงแม้เราจะเขาเรียกว่าอะไรทุกคนโดน โอเค โอเคครับสวยงามมากโดนแบบนี้ก็โดนผมหมัดครับ โอ้โหเขาใจแข็งแน่เลยผมว่าเขาใจแข็งแน่ๆทุกคน ใจแข็งอย่างดินหินผา ใจแข็งดุจหินผา หมัด โอเคสวยงามมาด้วยหมายเลข17ตัวนี้ก็ค่อนข้างโกงถ้าผมมีเนี่ยผมเอาหมายเลข17ตัว MVP มาเล่นด้วยเอาแหลกอะไร โอเคสวย แหลกเฉยอุ้ยแล้วทำไมมันแรงขนาดนั้นน่ะ Super 17เวอร์ไปป่ะเพื่อน ผมว่าเวอร์ไปแล้วนะ damage มันจะเวอร์เกิน โอ้โหแล้วเราโดนโคบเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรที่มันจะหมด buff ด้วยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับผมตัวที่หมด buff โอเค สวยงามสวยงามจะมา quick attack และแอบโดดเหรอเพื่อนไม่ได้นะอุ้ยเซลแรงไปเพื่อน โอเคมาเปลี่ยนมาครับผมสำหรับสีเหลืองสีอะไรก็ไม่กลัว มาครับเพราะเราก็เปลี่ยนหนีได้อุ้ยโอ้โหแล้วจั่วการ์ดเสียดาย ไม่น่าจั่วการ์ดมันเลยอะ โถ่เอ้ยเพื่อนโอ้สวย ได้ perfect มายังไงก็ไม่รู้ครับผม ไปกันต่อโอเคผมว่าแล้วว่าต้องเปลี่ยน อุ๊ยแล้วแรง อุ้ยแรงจัดแรงจริง ผมหลบ มาอีกทีสวยงามโดดแบบแหลกๆโดดแบบแหลกๆโอ้โหแล้วโกคูทำไมมันเลือดเต็มขนาดนั้นน่ะ ผมต่อยไปตั้งเยอะทำไมเลือดมัน <laughs> โกคูตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโกงนะใน GT ผมว่าถ้าเกิดว่ามีในทีมใน GT นี่ยิ่งชูโรงเลย แต่ผมไม่ได้ไงโอ้ my god แต่ผมได้17มาแทนก็อาจจะเล่นทีม Android มันก็อาจจะง่อยๆหน่อย โดดมาผม RR เลยแค่นั้น ผม RR ผมไม่แคร์ว่าเขาจะมีพลังชีวิตที่1ที่2ที่3ผมก็ไม่แคร์ มาครับ โอเคเขาเดาพลาดนะ ชิวผมชิวอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ต้องโดนทำเป็น step เก่งเหรอ ผมก็เป็นนะผมก็เป็นงานเหมือนกันนะ มาครับ4,200,000กับเลือดที่เขาพังคูขึ้นมาโอ้โหเวอร์เวอร์ เวอร์ <laughs> เลือดขนาดนี้เพื่อนเวอร์ไปเปล่าโอเคเราได้การ์ดเขียวครับผม ปึ๊บแล้วเรารีเกตหลบมาด้วยแบบสวยแจ่มสวยช่ำและแรงไงและเซลล์ผมแรงไงทุกคน และเซลล์ผมแรงเพื่อน โดนดิโดนดิแบบนี้โดนดิ blast ไปสวยครับเขาน่าจะเปลี่ยน หมายเลข17เขามาปะ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเถอะ โอเคสวยผมนึกว่าจะไม่เปลี่ยนแล้ว หายไปเลยเพื่อนเจอกันโลกหน้า สวยงามอีกทีไหมสวย ไปเจอกันโลกหน้าต่อ
貴様の技は全て見切った。
อุ้ย อุ้ยแล้วแบบนี้โดนหรือเปล่าเพื่อนเรียบร้อยผมได้จบสวยเป็นครั้งแรกโอ้โหตั้งแต่เล่นมาเพิ่งได้จบ โอ้แล้วผมบอกเลยว่าถ้าหมายซูเปอร์หมายเลข17อย่าง clean โอ้โหสวยจัด ดูท่ามันทุกคน ผมบอกเลยว่าเท่นะ ส่วนตัวผมมองว่าเท่นะ แล้วความสามารถมันเวอร์ด้วยไงทุกคน โอ้โหและเสยผม
この程度とは興ざめだ。
หล่อเท่ ครับทุกคนก็เกมสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะ
私を失望させないでくれ。
มาครับ อ้าวแหลกมีแหลกมีแหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง มีแหลก โอ้ยทุกคนเอาใหม่ โอ้แหลกอะไร โอ้ผมไม่ชอบเลยเลเจนด์เอ้ย เลเจนด์เอ้ย เลเจนด์เพื่อนอย่า เพื่อนขอร้องขอร้องอย่าหลุด combo ห้ามหลุดห้ามหลุด ห้ามหลุดห้ามหลุดห้ามออกห้าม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 โอเคยังไม่ออกยังไม่ออกผมยัดไปก่อนแล้วกันทุกคน เพราะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุด combo นะกลัวกลัวกลัว อย่าแบบอย่าเสี่ยงทุกคนเราต้องใจเย็นไว้ ปึ๊บโอเคได้การ์ดแต่ว่า จังหวะมันเสียไปแล้วอ่ะโอ้แล้วดูเฮ้ยอย่างลื่นอะไรอ่ะ แล้วอะไรอ่ะเฮ้ย พอเขาได้ combo เขาลื่น ทุกคน พอเขาได้ combo เขาลื่นทุกคนทุกคน โอ้ยหัวผมจะระเบิดกับ Legend oh my god ผมโดนดึงเน็ต100 เปอร์ โอ้เอาดู โอ้ผมโดนดึงเน็ตเฉย อะโดนดิโดนมั่งโดนมั่งเพื่อนโดนมั่งเหอะ โอ้ ดึงเน็ตผมเฉยเลย มาครับเพื่อเอาต้าน cover change นะเพราะว่า unique gauge ของเจ้าเซลล์เนี่ยมันรีนะครับผม เพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวไปอีก นี่แน่ โดนแน่นายมาดึงเน็ตเรานายโดนแน่ เกมนี้เราจะจบนายแน่ ต้านครบ ไปครับต้านครบแล้วไปต่อต้านครบแล้วไปต่อเอ้ยติดพาราไลซ์ด้วยติดชักติดชาติดงอ ติดชักติดชา ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะเพื่อนใจนายมันไม่แข็งพอหรอก ไปครับค่อยๆไปเรื่อยๆฝ่ายัดไปแล้วก็ reset gauge อยู่เอ้ย reset unit gauge ถึงแม้จะไม่แรงเท่าไหร่ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนถึงแม้นายจะปล่อยแหลกตอนที่ นายกำลังจะได้ combo เนี่ยมันก็ไม่ได้หรอก เรารู้ step ไปครับค่อยๆ combo ไปเรื่อยๆนะทุกคน ฮึบ ไปต่อยาวๆ บึ้มบึ้มไปอีกปับปับปับ เริ่มแยบหมัดสวนได้ครับแถบไปก่อนให้เขาแบบว่าไม่มีการ์ดหมัดที่จะมาต่อกรเราแล้วก็ blast มาเลยแค่นั้นแหละโดนยังไงก็โดนเพื่อน แล้วตอนนี้เขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเกตโลบก็โดนสีฟ้าไปก่อนเลยบิสโกฮังเหรอเปลี่ยนหลบครับสวย ฮึบ มาจำยังใช้ได้งานได้อยู่จำยังใช้ได้งานได้งูตันครบยาว หมัดสวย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 เอาไปก่อนครับชีวิตแรกของพิกส้มซิลแน่ ซิลแน่ผมซิลแน่ คือจะมาแบบดึงเน็ตยากไปหน่อยว่ะเพื่อน เรายังห่างกันอยู่10 ปี หมายถึงอะไรอะ10 ปีอะไรเนี่ยมั่วละ เลอะเทอะละโอ้เรียบร้อยโดน มันแต่พูดมากนะทุกคนเอาเฮ้ยโอ้โหแล้ว drop combo ได้สวยจัดเพื่อน โหดร้ายกับเราเกินไป โหดร้ายไปแล้วโอ้โหแล้วบิสโกฮังแปลงร่างแบบนี้ ผมบอกเลยเซลล์ผมน่าจะไม่รอดสำหรับการโดนลูกถีบของบิสโกฮัง ไม่รอดแน่ทุกคน ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ ยังไงก็ไม่รอด ไม่รอด เรียบร้อยลาก่อนโรงเรียนจีน ระเบิดไปซะ รับระเบิดไปซะเพื่อน รับระเบิดไปซะ โอ้ยก็เอาได้อยู่แหละโอเค ขอแท็บได้ครับผมเราใจเย็นอายัดเปลี่ยนทันไหมเฮ้ยอ๋อมีเกตหลบโอ้โหผมก็ลืมว่าบีสโกฮังมันรีเกตหลบได้หลังจากแปลงร่าง โอเคเขาไม่คิดจะทำอะไรเลยนะรอแบบว่า รีเกตหลบแล้วตัวเองมีเกตหลบ แต่ผมก็มีเหมือนกันนะทำไมอะไปครับยัดไปเลยโอเคมาครับในส่วนของพิโกโร่ส้มขอฟ้ายัดได้ไหม การฟ้ายัดจะตุยไหมขอตุยเถอะ ปึ๊บปึ๊บสู้โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวทุกคน โอ้โหอ้าวแล้วหลบได้ perfect แบบสวยสวยแจ่มสวยช่ำมาครับ blast ไปสวยแล้วเรามีการ์ดเขียวด้วยเรามีการ์ดเขียวด้วย แต่ใจเย็นก่อนผมต้องเล่นกับเขาหน่อยนะขอจบเถอะเกมสุดท้ายขอจบเถอะจบแบบสวยๆเฟี้ยวๆฉ่ำๆได้ปะ มาเรื่อยๆก็เหลือนิดเดียวพอดีสวยมากกดไปเลยครับผมการ์ดเขียวช่างมันละ เอาอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนดึงเน็ตเหรอ ดิงเน็ตหรือออกไปเลยครับผมก็ เจ้าหมายเลข17ในวันนี้เนี่ยก็น่าจะรีวิวประมาณนี้นะทุกคนก็ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะสำหรับเจ้า Super 17ตัวนี้นะครับผม
全て見切った。
เอาแบบนี้เราผมหลบ บลาสโอเคแล้วก็น่าจะได้ปิดจ็อบปิดจบแบบสวยๆงามๆนะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะต่อไปนี้ก็หวังว่าผมเนี่ยจะ มาแบบว่าตั้งใจทำนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะไปนั่งตัด ตอนไหนนะ ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับผมก็ถ้าขยันก็เดี๋ยวจะมานั่งตัดแล้วก็ลงให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บมั่วทุกคน สัญญาว่าจะมา